PROSPERITY ความมั่งคั่ง นิยามของความมั่งคั่งเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วครับ ไม่ใช่ว่าคุณอยู่ของคุณ ผมอยู่ของผมมันไม่ได้ต่อไปแล้ว โลกมันเสื่อมลงไปมากขนาดนี้แล้ว เพราะฉะนั้นความมั่งคั่งที่ว่านี่คือความคิดครับ คุณต้องคิดอย่างมั่งคั่งว่าคุณจะต้องช่วยกันที่จะรักษาโลกใบนี้เอาไว้ยั่งยืนต่อไปได้ ผมชื่อปรีดา เตียสุวรรณ ประธานบริษัทแพนด้าจิวเวลรี่มหาชน เป็น 50 คนแรกนักธุรกิจในโลกที่ถูกเชิญไปเซ็นรับ SDG 17 เรากำลังเผชิญกับโลกที่กำลังเสื่อมสลาย พลังงานสะอาดเนี่ยเป็นไฟบังคับ เพราะว่าโลกเรามันเต็มไปด้วยคาร์บอนไดออกไซด์ มันเป็นการแสดงเลยครับว่าเราไม่ได้ดูแลสังคมของเรา เราไม่ดูแลธรรมชาติของเราเนี่ยดีพอที่จะทำให้เรามีชีวิตอยู่เหมือนอย่างปกติได้ เพราะฉะนั้นที่จะแก้มันได้นี่ก็คือว่าทุกคนต้องช่วยกัน แน่นอนครับ มนุษย์เนี่ยก็ต้องการที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อันนี้เป็นสิ่งธรรมดา เพราะฉะนั้นความเป็นธรรมในเรื่องของความเป็นมนุษย์ด้วยกันเนี่ยมันต้องเกิดขึ้น ถ้าคุณมองไปแล้วเนี่ยมั่งคั่งเนี่ยแต่ละสังคมเนี่ยมันก็ไปจุกอยู่แค่คนหนึ่งคนจำนวนหนึ่งเท่านั้นเองก็ไม่มีทางที่จะมาช่วยกันดูแล ไม่ว่าจะเป็น planet ไม่ว่าจะเป็น people เพราะเราขาดความเชื่อใจซึ่งกันและกัน เพราะความเหลื่อมล้ำมันเยอะจนเกินไป การที่มนุษยชาติเนี่ยจะช่วยกันสร้างโลกใบนี้ให้มันเกิดดุลยภาพ มันจะต้องมีความเชื่อใจกัน ต้องใช้ความพยายามร่วมกัน well-being society ถ้าเราจะพูดถึงก็คือสังคมที่มีความยั่งยืนแล้วก็มีความสุข นี่แหละคือจุดหมายปลายทาง เราต้องสร้างความเชื่อใจกันว่าเฮ้ยเราอยู่ด้วยกันนะในโลกใบนี้นะเราไปด้วยกันแล้วมาด้วยกันแล้วนะตอนนี้มันไม่ใช่เป็นโลกที่เรียกว่าเราจะใช้มันอย่างสุรุ่ยสุร่ายอีกต่อไปแล้วนะฮะอันนั้นจบแล้ว ตอนนี้มันเป็นตอนที่เราต้องมานั่งคุยกันแล้วว่าเราจะรักษาโลกใบนี้ด้วยได้ยังไง action ต้อง taken แล้วด้วยความเคารพอาจจะช้าเกินไปจะได้ซ้ำไป แต่ก็ยังดีกว่าที่จะไม่ทำอะไร นี่คือทศวรรษแห่งการต้องลงมือทำเราจะต้องไปด้วยกัน และเราจะต้องไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง